นี่คือเราจะไปแกะ คือมันจะงงตอนนี้แหละค่ะทุกคน ตอนที่เครื่องคืออันไหนเป็นของอันไหน กูสั่งมาเยอะมากเมื่อนี้กูกินมาม่าหมด 2,000 โอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่ไม่เคยกินมาม่าแพงขนาดนี้ กลิ่นแบบกลิ่นทรายทะเลอ่ะกลิ่นแบบกลิ่นทรายกลิ่นทะเลทะเลอ่ะใครสำหรับใครที่อยากลองรสกลิ่นทรายทะเลนะคะ เดี๋ยวมันมีอันนี้ด้วยเว้ย คืออะไรวะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ร้าน goodnoodle Union Mall ที่ชั้น G นะคะ ร้านนี้จะเป็นศูนย์รวมมาม่าจากทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาม่าไทย เกาหลี ญี่ปุ่น หรือว่าต่างๆ ไต้หวันอะไรเงี้ยมีหมดเลย เดี๋ยวเราจะตามมาดูที่นี่มีอะไรกัน ซึ่งอันนี้คือตัวโชว์นะ แล้วก็เขาอ่ะจะมีตัวจริงให้บีบที่ตรงนี้ แต่ตรงนี้เหมือนให้เราเลือกดูก่อนว่าเราอยากกินอะไรเอามา เดี๋ยวเราไปเลือกมาม่ากันเลย ต้องไปถือตะกร้าก่อนใช่ปะ เริ่มที่ซอยแรก เอาจริง ๆ คือตอนมาก็นึกว่าแบบว่าดูมาเหมือนร้านมันจะใหญ่ แต่พอมาถึงจริงอ่ะร้านมันไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคน ต้องลอง เอามาหนึ่ง เอาปะ แล้วก็ ความเผ็ด5เทมา โอเคที่เขาบอกอร่อย โอเคเอามา มาม่ามัง ลองไหมน้องชิม น้องชิม ยี่ห้อน้องชิม น้องชิมกับ US น้องชิมเอายี่ห้อน้องชิมไป ไปไปไปเดินตามมา นี่ลองเลย เวลาผ่านไปไวมากค่ะทุกคน ตอนนี้หยิบไป1 2 3 4 6 8ห่อแล้ว สินค้าขายดี สินค้าขายดีอีกแล้ว เอาไป Chicken Flavor เดี๋ยว อ๋อ มันคือนิชิน นิชิน นิชินรสไก่ โอ้โห นี่ใหญ่มาก อันนี้คือมาม่าจากจีนแผ่นดินใหญ่นั่นเอง สีชมพูสุดฟุ้งฟิ้งนี่รสอะไรเนี่ยยังอ่านไม่ออกด้วย เอาไปก่อน โอ้โห เอาเป็นว่าไปเอาแค่นี้แหละ อันอื่นเขาไม่ได้แนะนำก็ไม่ต้องไปกิน กินอันที่เขาแนะนำอันนี้อร่อยปะสีชมพูอ่ะ
หนูเห็นส่วนใหญ่คนทานเป็นเนื้อค่ะ เนื้อจะเป็นสีเทา มีแบบเผ็ดกับแบบไม่เผ็ด แต่ว่าสีชมพูก็มีเหมือนกันสำหรับคนไม่ชอบทาน
เปลี่ยนไหม เปลี่ยน
เปลี่ยนไหมคะ
พี่เปลี่ยนนะ พี่เปลี่ยนแป๊บนึงนะ
ได้ได้
อันนี้ใช่ไหมคะ เมื่อน้องพูดขนาดนี้แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนสิคะ
ตอนนี้มัน1,500
โอเคโอเค
บาทพี่อยากรับถ้วยประมาณกี่ใบดีคะ มันใบละ10 บาท
9 ใบ เอา10 10 10 10 ใบ
10 ใบนะคะ
ซื้อถ้วยเพิ่มอีก100ก็คือว่า1ถ้วยอ่ะใช้ได้ต่อ1อันนี้เท่านั้น อ๋อ โอเค เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เริ่ม 11 โมงค่ะ ปิดถึงประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง
11 โมงปิด 3 ทุ่มครึ่งโอเค สรุปว่าที่เราเลือกมาทั้งหมดมัน 19 อย่าง เราคิดดูนะทุกคน เพราะเราต้องไปต้มน้ำข้างในใช่ปะต้มน้ำข้างในแล้วก็รอปรุงเครื่องแล้วเราจะสามารถกินยังไงพร้อมกัน 19 อัน ผลปรากฏว่ากินแค่ top 10 ก็พอ เดี๋ยวเรามาเลือกกันเราจะกินอันไหน อันที่เราอยากกินนะ 1 2 โอ้โหเจ็บ แล้วก็มาม่าอีลุงนี่ 3 อันนี้ 4 อันนี้เป็นต๊อก 5 UFO 6 อ่ะ อันนี้ 7 นี่นิชชินรสไก่ 8 แล้วก็อันนี้ 9 แล้วก็รสสุดท้าย รสที่ 10 และนี่ก็คือ
No! God, please, no! No!
และนี่ก็คือ 10 อย่างที่เราจะกินวันนี้กัน
เพราะถ้าเทลงถ้าเกิดว่ามันหกเราก็เอาคืนได้เพราะตัวเนี้ยสำหรับเราไว้กรองเส้นอยู่แล้ว
อ๋อ โอเค อันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวกลับ และนี่ก็คือ mission ต้มมาม่า โอ้โห มันจัดจ้านมาก และนี่ก็คือปอบอุ๊ย เดี๋ยว มันมีอันนี้ด้วยเว้ย คืออะไรวะ โอ้โห อันนี้น่าจะจัดจ้านนะเนี่ย โอ้โห ดูดิ สนุ่มมาก ใส่ไข่ต้องอร่อยมาก อร่อย เผ็ดจัดจ้าน มันเป็นกลิ่นเนื้อที่รุนแรงมากอะ อร่อย เดี๋ยวไปเอารสอื่นกันต่อ นี่ก็คือมาม่าแบบแห้งแล้วก็แบบน้ำของเราทั้งหมด 6 อย่างนี้สำเร็จแล้ว โอ้โห หอมหอม นี่ก็จะเป็นแชม
ShamWow.
ปอง noodle soup อันนี้จะเป็นซุปซีฟู้ดพี่เขาแนะนำเขาบอกว่าเออเนี่ยถ้าเป็นซีฟู้ดอันนี้ก็สุดอยู่ อุ้ยหอมงา หอมงามาก แกเดี๋ยวเราจะเริ่มกันละ เดี๋ยวฉันต้องรีบใส่ไข่ โอ้ ความเผ็ดหายไปนิดนึงแต่ความนัวเพิ่มขึ้นรสนี้นะ จัดจ้าน ซดน้ำก่อนนะ โอ้ มันกลมกล่อมว่ะอันนี้ต้องใส่ข้าวโพด เออจืดๆหน่อยอ่ะมันกลมกล่อมอ่ะ ชอบน้ำมาก เราจะมาซดน้ำก่อน น้ำอันนี้มันมีกลิ่นแบบสมุนไพรว่ะมีกลิ่นแบบสมุนไพรอ่ะแต่นึกไม่ออกว่าคืออะไรแบบออกแนวขิงๆอะไรอย่างเงี้ย เส้นเยอะไปปะเส้นเยอะมากเส้นเยอะมากพอๆกันเลยสั่งมาที่อันนี้มีกลิ่นสมุนไพรขึ้นมา เมื่อกี้เอากุ้งไปหมกมาให้มันสุกมันเริ่มดีขึ้นมาแล้วนิดนึงไม่ ซดน้ำก่อน เดี๋ยวไม่ต่างกันเลยว่ะน้ำเหมือนกันอันนี้แบบว่าเข้มข้นขึ้นมานิดนึง อันนี้เข้มข้นขึ้นมานิดนึงสำหรับจุ๋มว่าอันนี้อร่อยกว่าอันนี้จะเส้นใหญ่หน่อยเส้นใหญ่ๆหนาๆ ไม่ชอบเส้นอันเนี้ย แล้วถ้านี้นะ มันจะเส้นใหญ่แล้วก็มันจะ น้ำซุปมันจะกลมกล่อมนะแต่มันจะเข้มข้นกว่าอีกอันนึงนิดนึง แล้วก็ อันนี้แต่งไปเยอะมาก มันแปลกๆว่ะ มันไม่ได้แย่นะแต่มันแปลกๆอ่ะกลิ่นมันแปลกเว้ยกลิ่นมันดูกลิ่นทรายทะเลอ่ะ กลิ่นแบบกลิ่นทรายทะเลอ่ะกลิ่นแบบกลิ่นทรายกลิ่นทะเลทะเลอ่ะใครสำหรับใครที่อยากลองรสกลิ่นทรายทะเลนะคะ แต่สำหรับเรานะอันนี้สองอันนี้ ก็ยังรู้สึกว่าเป็น number one อยู่ เดี๋ยวขอตัวไปกินแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปต้มแบบถ้วยกันต่อนะรอแป๊บ และนี่ก็คือมาม่าถ้วยที่เราต้มจนเสร็จแล้วนะคะนี่ อันนี้คือเดือดปุบปักมากเดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมกันตอนนี้เลย1 2เดี๋ยว เฮ้ย แกดู หมาล่าสุดจัด โอ้โหแล้วเส้นเป็นแบบว่าเหมือนวุ้นเส้นอ่ะอันนี้คือบอกเลยว่าเป็นอะไรที่จัดหนักจัดเต็มมากมื้อนี้มาม่าของเราหมดอยู่ที่ประมาณเกือบ 2,000 กินมาม่าหมด 2,000 เดี๋ยวตอนนี้ชิมก่อน เดี๋ยวต้องลองชิมน้ำก่อน อร่อยมาล่านี้อร่อย ร้อน <coughs> ร้อนมาก เอาใหม่เอาใหม่ น่าร้อนมาก เส้นนุ่ม เส้นนุ่มเหมือนกินวุ้นเส้นที่เส้นใหญ่อะโอ้โหแก อันนี้ดี อันนี้ดี เขาบอกว่าของเพิ่งเข้านะคะอันนี้ สุดจัด คือตอนเนี้ยเด้าลิ้นมาก
เด้าลิ้นมาก
หมาล่ากำลังเด้าลิ้นมากเลยตอนนี้คือแบบลิ้นแบบยุบยับยุบยับยุบยับยุบยุบยุบ อันนี้นะ กูยังจะสามารถกินรสอื่นได้อีกไหมต่อไปอันนี้ มาม่า UFO เราคือเนื่องจากว่าเราเดินผ่านไปข้างในแล้วทุกคนอะที่เดินผ่านอีรสเนี้ยบอกว่าเฮ้ยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยแกฉันเคยกินอันนี้อร่อยมาว่ะกลิ่นก็แบบว่าเหมือนยากิโซบะ แต่เดี๋ยวนะมันก็แอบมีความไม่ตรงปกนะ คือดูในรูปอะมันดูสีเข้มปะมันดูน่ากินแกนี่เราใส่เครื่องปรุงครบแล้วจริงใช่ปะแต่เรามาวัดกันที่รสชาติค่ะ มันเป็นยากิโซบะที่กินทาโกยากิ กินทาโกยากิรสปลาหมึกอะอย่างนั้นเลยมันเป็นรสชาติแบบนุ่มๆอะใครที่ไม่ชอบกินเผ็ดนะ กลิ่นทาโกวาซาบิชัดเจนมาก
ทาโกยากิ
ทาโกยากิโอเคขอบคุณฉันเล่นมุกนะ ต่อไปอันนี้คืออันนี้มันน่ารักมากเลยเว้ยแต่คือพี่เขาแนะนำบอกว่าถ้าใช้ถ้วยนี้ของมันต้มนะมันจะไม่เดือดเลยเว้ยเพราะว่ามันคือแบบว่าเส้นต๊อกพี่เขาก็เลยบอกว่าให้เอาถ้วยนี้ต้มเถอะแล้วเราก็เลยเอาลูกชิ้นปลาชีสใส่เข้าไปเพิ่มแล้วก็ใส่มอสซาเรลล่าชีสเข้าไปเพิ่มคือ add เพิ่มไปแบบว่า หอมมากหอมมากอันเฮียนี่แม่งหอม อันนี้ดี อันนี้ดีอ่ะดีเลยอ่ะ ชีส จะบอกว่าลูกชิ้นปลาเนี่ยเรา add เพิ่มนะทุกคนแพงอยู่นะ2 อัน 30 บาทอ่ะ หอมนี้นะ อร่อยอร่อยตรงปกตรงปกคือตัวเนี้ยเป็นเบคอนนะ ที่เรา add มาเพิ่มแล้วส่วนมายองเนสตัวเนี้ยมันมีมาให้อยู่แล้วเป็นของยี่ห้อ QP นะทุกคน ไม่อร่อยอ่ะแกนี้มันจืดมากเว้ย เดี๋ยวลองกินคู่กับอันนี้นะเผื่อรสชาติมันจะดีขึ้น อันนี้ไม่อร่อย มันจืดอะสำหรับเรานะเพราะว่าไม่อร่อยอันนี้คือมาม่าลุงโล้น ลุงโล้นของเราลุงโล้นบอกว่า come on come on เดี๋ยวมาลองลุงโล้นกัน คือลุงโล้นอ่ะเราต้มผิดเว้ยเราลืมไปว่ามันเป็นแบบแห้งแต่เราอ่ะไปใส่น้ำแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงแล้วก็เอาเฮียชิบหายต้องเทออก กินดีกินดีอันนี้กินดี อันนี้น่าจะได้อยู่นะ แกกินมันเหมือนนมตาหมีอ่ะมันใช่เลย หวานหวานนมนม หวานหวานนมนมอันนี้ออกหวานหวานนมนมลุงโล้นนี่คือนึกว่าลุงโล้นจะแซ่บอันนี้เด็กน่าจะชอบนะอันนี้ได้ สำหรับเราอะเราชอบสองอันนี้มาก ที่ชอบอันนี้คือเครื่องเขาแน่นเขาให้เยอะให้เต็ม คือแบบเอี้ยมือมันคุ้มค่ามากเลยแล้วหม่าล่ามันแบบว่าดึบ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 เข้าลิ้นกูมากแกมันคุ้มแล้วก็ต่อมาเราชอบอันนี้ต๊อกต๊อกหอมรสชาติดีแต่ไม่แน่ใจว่าที่มันดีขนาดนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเราซื้อชีสเพิ่มแล้วก็แบบว่าใส่ลูกชิ้นปลาเนี่ยเราเข้ากันแต่เราว่าจริงๆมันน่าจะอร่อยอยู่แล้วนะแนะนำนะอันนี้ เราว่าจืดอะเหมือนกูเอาเส้นไปลวกอะเอาลวกลวกลวกคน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 คุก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 อะตรงนี้อันนี้ก็ใช้ได้อันนี้ก็กลมกล่อมดีลุงหัวล้านนะทุกคน หวานหวานนมหมีอันนี้ก็แบบว่าทาโกยากิโอเคส่วนวันนี้เดี๋ยวขอไปรับผิดชอบที่เหลือก่อนกูสั่งมาเยอะมากวันนี้กูกินมาม่าหมด 2,000 โอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่ไม่เคยกินมาม่าแพงขนาดนี้อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Eataholic Eataholic อยากให้เราไปทำคลิปอะไรหรือว่าอยากให้เราไปลองกินอะไรคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะไปกันกูเนี่ยไป ก็สำหรับมาม่าที่เหลือเราเหลือกี่อันวะ9อันเดี๋ยวเราจะแบ่งให้พี่เขาไปกัน หนูกินไม่หมดมาเหลืออีก9ห่อหนูซื้อมา20ห่อแล้วแบบโอ๊ยขอโทษค่ะ เอาไปลองกินนะคะอันไหนอร่อยแล้วบอกนะจะได้กลับมาซื้อ